สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแมวเหมียวนะคะทักทายตอนสายๆของวันที่ สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะอุ้ยมื้ออื่นวันที่สามสิบเอ็ดก็เป็น มื้อสุดท้ายของภาคเรียนที่สองปีการศึกษาสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดแล้วนะคะต่อไปก็จะเริ่มเป็นปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วได้ลูกหลานหลายๆคนกันตอนนี้ปิดเทอมอยู่บ้านแล้วเนาะค่ะ <laughs> กวนใจให้กะกอกกะกะกันอยู่นี่นะคุณครูมาทางนั่งอีกอีกริมหนึ่งของของหน้าบ้าน นะคะเห็นความร่มรื่นอยู่บ้านนะคะโอ้ยปลูกต้นไม้หลายตื่นขึ้นมาก็ตัดต้นหมอกต้นไม้นะคะช-ชมคลิปเมื่อคืนกับเบิงไลฟ์สดนะคะเบิงไลฟ์สดจาก ช่องช่องหนึ่งนะคะขอบคุณเพิ่นหลายๆนะคะได้เบิ่งนะคะทางทีมงานแม่จ๋า พากันไปเบิ่งหมอลำโอ้ยขึ้นรถขึ้นรถไปนำกันเป็นสิบแม่ค่ะเป็นสิบคน อันนี้ก็เต้นหน้าฮ้านเบิดคืนว่าค่ะคุณยายจ๋าก็ได้นะคะส่งภาพส่งคลิปมาให้เบิ่งเพิ่นบอกบอกให้คุณครูฟัง อันพ่อฮักของน้องฮักแพงว่าซั่น เดินทางมาจากกรุงเทพอายุแปดสิบแล้วว่าซั่นเนาะมาแจกติปอาดได้กันทั่วหน้าทั่วตายกโยเอกชนวลินทร์ <laughs> ลูกๆได้เบิดนะคะคนนั้นคนนี้ก็ได้ตั้งหลายคนนะเอกชนวลินทร์บ่ได้นำเขาเด้อพ่อแม่ก็ได้นะคะโอ้ยจะเป็นจังใดเนาะจังหวะบ่ได้นำหมู่ว่าซั่นเป็นจังหวะที่บ่ได้พอดีบ่หรือจังใดนะคะ ก็บ่เป็นหยังน้อง กะหมานกับอันทางแม่จ๋ากับทางทีมงานทางเมืองอุบลอยู่ค่ะน้องฮักแพงก็ดีใจนำเพิ่นเด้อค่ะมีพ่อแม่ เอฟ ซี คนฮักคนแพงไปหาด้านหลังเวทีมอบช่อดอกไม้งามงามให้เพิ่นเนาะเห็นอยู่เห็นอันอ่ายังก็เป็นช่ออยู่ก็ดีใจนำเพิ่นนะคะเว้าถึงความรู้สึกที่เฮาได้เว้าถึงก็คือพ่อแม่ เอฟ ซี เว้าถึงทุกครั้งที่คุณครูไปมอบมาลัยไปมอบ อ่าพวงมาลัยไปมอบช่อดอกไม้นะคะก็เป็นความรู้สึกปลื้มปิ่มด้วยความฮักความแพงและอยู่ไกลปานใดก็ดันด้นไปดันด้นมาหานะคะอยากเห็นตัวจริงอยากได้กอดได้หอมนะ <laughs> ครูเสียดายอยู่น่าจะเฮ็ดคลิปมุกวรพงษ์ถ่ายแต่รูปภาพนิ่งแม่เพิ่นบ่เฮ็ดอันภาพเคลื่อนไหวให้นะเสียดายเสียดาย <laughs> โอ้ยนะคะดอกไม้ก็ลมแรงลมแรงค่ะทำท่าสิตกมาคู่มือคู่มือแต่ว่าบ่ตกจักเทื่อนะกูก็ท่าเบิ่งอยู่นี่ท่าฟ้าว่าสิบ่ว่าต้นไม้ ก็แห้งมันบ่แห้งวันนี้นี่ต้นนี่ก็แห้งอยู่บัดนี้ก็เลยถ่ายอยู่ว่าสิตกก็บ่ตกจักเทื่อก็ไปสวนเมื่อกี้ก็เลยไปต้นไม้ซะ ฝนก็บ่เป็นใจเนาะ ปัญหาหดแล้วฝนพอยากตกมันก็ครึ้มมันก็มืดอยู่นะคะ ไทยไปฟังหลอกฟังลำกับแน่เนาะบางคนเพิ่นก็สิเมาสิงงบ่เรียงใดเนาะเห็นเพิ่น แสดงกล้าม <laughs> แสดงกล้ามพอให้ได้หยุดชะงักนะคะในฉากนั้นก็ได้ไปเบิ่งแล้วก็ตีกันหายกันเนาะมันก็บ่ม่วนคนอื่นก็ย้านคือกันแทนที่สิไปม่วนเพิ่นเพิ่นเสียสติซะบ่เนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังดอกนะคะแต่จริงๆแล้วบ่ควรจะมีเพราะว่าทุกคนก็ไปม่วน กะเบิ่งข่าวของทางกรุงเทพนะทางภาคเหนือแน่ที่เพิ่นประสบภัยแผ่นดินไหวโอ้ยนะคะเสียอกเสียใจเบิ่งด้วยความเศร้าเด้ นะคะเบิ่งด้วยความเศร้าใจ เห็นใจคนที่ประสบภัยขนาดอันคุณครูนี่ไปถามเนาะเว้าข่าวลูกสาวเว้าให้ฟังว่าเรียนจากชั้นยี่สิบเจ็ด นั่งอยู่โต๊ะทำงานโอ้ยทำไมมันคือสิคือคือวิงเวียนแท้จะวูบเพิ่นว่าซั่นเนาะหมู่ก็ถามเอายาดมให้เอาไปเอามาผัดเอ้า คือสั่นดูแท้แล่นลงมาแต่ชั้นยี่สิบเจ็ดอันเว้าให้แม่ฟังเพิ่นบอกแม่ฟังเมื่อคืนนี่ว่า ในระหว่างที่แล่นลงมาจากชั้นยี่สิบเจ็ดแต่ละชั้นแต่ละชั้นผ่านแต่ละชั้นแต่ละชั้นลงมานะ บอกมีความรู้สึกว่าโอ้นี่เราจะตายจริงๆเหรอเราจะตายจริงๆเหรอเพิ่นบอกเพิ่นบอกจังซี่เนาะเราจะตายจริงๆเหรอเฮาสิตายท่าใดว่าซั่นโอ้ยเว้าฟังมาล่ะ เมื่อยอ่อนอกอ่อนใจเนาะค่ะอันนี้คือนี่วินาทีชีวิตแต่เกิดตึกถล่มขึ้นมาน่ะคือมันก็บ่เบิ่งเบิ่ง บ่บ่รอดกันแหละเนาะค่ะคือเฮาเห็นที่มันถล่มมาก็เพราะว่านั่นเพราะภาวนาให้คนที่ยังอยู่อันใต้ซากใต้หยังก็ให้เพิ่นปลอดภัย ให้มีโอกาสได้หยังก็ได้รอดชีวิตนะคะ ให้มีคนเสียหยังก็เสียชีวิตน้อยที่สุดนะคะเฮาเบิ่ง บางคนก็บอกว่านี่ลูกเต้าไปฝึกงานแบบนั้นแบบนี้ คือคือทุกอย่าง นะคะหรือแม้กระทั่งผู้ประสบเหตุเฮาก็ยังเห็นใจยังเข้าใจประเทศไทยเฮาต่อไปนี้ก็คือต้องเตรียมระมัดระวังไว้เป็นภาคใดนะคะภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางทุกอย่างนะครับอ่าภัยธรรมชาติเข้ามาหลายนะน้ำท่วมแน่ แม้กระทั่งอากาศร้อนฮีทสโตรกนี่ก็แม่ก็แม่นเห็นบอกคือมีอันอีกคนนึงที่เพิ่นหยังก็เป็นโรคหัวใจเพิ่นฮู้ว่าเกิดแผ่นดินไหวเพิ่นช็อก นะคะเพิ่นก็เสียไป นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนปลอดภัยให้ทุกคนรอดปลอดภัยหลายๆครั้งที่เฮาเคยเห็นเพิ่นทักทายยามมื้อเช้าหยังบ่ อ่าส่งดอกไม้ให้กันมื้อนึงหายไปโทรศัพท์ติดต่อบ่ได้ นะคะติดต่อบ่ได้เพิ่นไปไสเพิ่นป่วยบ่เพิ่นบ่เพิ่นเสียชีวิตบ่มันก็คือเหตุการณ์แบบนี้ล่ะเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งที่เฮาเห็นเนาะนึกฟังเพลงดอกไม้ที่หายไปเนี่ย หลายๆคนบางคนรำคาญเป็นหยังจึงส่งดอกไม้มาหาคุมื้อเป็นหยังจึงเป็นจังซั่นจังซี้อันนี้ครูก็ประสบด้วยตนเองนะมีพ่อคนนี้คือหายไปแม่คนนี้คือหายไปพี่คนนี้คือหายไปสุดท้ายคือเพิ่นป่วยหรือบางคนเพิ่นก็เสียชีวิต เพราะฉะนั้นก็เนาะทักทักทายกันไว้ขอให้ทุกคนปลอดภัยขอให้ทุกคนมีความสุข นะคะแล้วก็ให้มีสุขภาพกันดีๆทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ถ้ายังได้ยิน ข้อความส่งหาตอนเช้า เสียงไลน์ message เบาๆมีรูปดอกไม้ทักทาย อย่าเพิ่งรำคาญทุกสิ่งล้วนมาจากใจ จากคนที่อยู่แสนไกล ห่วงใยไถ่ถามคิดถึง คนวัยสว ความเหงามีบ้างเหมือนกัน นั่งนอนอยู่แต่ในบ้านลูกหลานควรคิด คำหนึ่ง หลายโรครุมเรา ใกล้วันสุดท้ายมาถึง เพียงขอเวลานิดหนึ่ง ขอสวัสดีตอนเช้า แม้เศษเงียบหายเสียงลายก็ไม่ส่งมา ดอกไม้แห้งเหี่ยวแล้วนะ หมดวันเวลา หายเหงา คงลาจากโลกนี้ไปไม่เห็นหน้าเจ้า ไม่ได้ทักทายตอนเช้า ลาไกลชั่วนิด นิรันดร์ ที่ส่งดอกไม้ ทักทายเพียงให้รู้ว่า ยังมีชีวิตอยู่นะ สถานะแจ้งข่าวลูกหลาน อดทนอีกหน่อย อีกนิดอย่าพึ่งรำคาญรอหน่อยอีกนักไม่นานสัญญาณจะเงียบหายไปเอง แม้เศษเงียบหายเสียงลายก็ไม่ส่งมา ดอกไม้แห้งเหี่ยวแล้วนะ หมดวันเวลา หายเหงา คงลาจากโลกนี้ไปไม่เห็นหน้าเจ้า ไม่ได้ทักทายตอนเช้า ลาไกลชั่วนิด นิรันดร์ ที่ส่งดอกไม้ทักทายเพียงให้รู้ว่า ยังมีชีวิตอยู่นะ สถานะแจ้งข่าวลูกหลาน อดทนอีกหน่อย อีกนิดอย่าเพึ่งรำคาญ รอหน่อยอีกนักไม่นาน สัญญาณจะเงียบหายไปเอง